ดีค่ะทุกคนทักทายจากออสเตรียนะคะ ช่วงนี้อากาศดีนะคะ ที่ชัญญ่ากับพ่อบ้านนะคะ ก็เลยพา น้องจัสมินมาเดินเล่นนะคะ รอบๆหมู่บ้านนะคะ รอบๆริมทะเลสาบนะคะ เช้าอากาศดีนะคะ มีรถไฟ กำลังมานะคะ ทางตรงนี้นะคะจะผ่านทางรถไฟด้วยนะคะเพื่อนๆ บ้านก็เข็นนะคะ น้องจัสมินนอนอยู่ในรถเข็นนะคะ เดินมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ ระยะทางก็ห่างจากบ้านประมาณสองกิโลนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้น้องจัสมินก็หลับนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ เป็นสวนสาธารณะนะคะ สำหรับนั่งพักผ่อนหย่อนใจ หรือว่าจะเป็นท่าเรือนะคะ เป็นสวนสาธารณะนะคะ ติดริมทะเลสาบนะคะ แล้วก็ จะเป็นท่าเรือนะคะ ให้เรือท่องเที่ยวนะคะสำหรับคนที่จะมาล่องเรือเที่ยวนะคะ ก็จะมีที่นั่ง มีคนเล่นเรือ เล่นน้ำกันนะคะ นะคะ ก็จะเป็น โรงแรมต่างๆนะคะ ที่แคมปิ้งนะคะ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นโรงแรมนะคะ เพื่อนๆ ใสนะคะ สะอาดนะคะ ไม่มีขยะนะคะ ก็หลับแล้วนะคะ วันนี้แดดดีมาก วันอาทิตย์นะคะ ก็จะไม่ค่อยมีคนนะคะ ก็จะเงียบๆ อากาศหน้าร้อนนะคะ อากาศก็จะดีนะคะ ไม่ร้อน ไม่หนาวเกินไปนะคะ ไม่เย็นนะคะ ช่วงเช้าก็สบายๆ เย็นสบายนะคะ ช่วงสายก็อาจจะร้อนหน่อยนะคะ ช่วงนี้กำลังเช้าๆอยู่นะคะ คนเลยยังไม่ค่อย ออกมาเล่นน้ำกันเท่าไหร่นะคะ มีบริการห้องน้ำด้วยนะคะ ฟรีนะคะ แล้วก็จะมีให้สำหรับเด็กๆเล่นนะคะ กินบาร์บีคิวนะคะ มื้อเที่ยงนะคะ กินกับตำแครอทนะคะ